ต๋อนเจ๊ามาสมศรีชงกาแฟ ไปห้องประชุมมาหยังเสร็จเรียบร้อยก็มาแกะไข่เจ้า ลูกพี่เป๋นคนต้ม ต้มไข่ประมาณ 7 นาที มันจะเป๋นไข่ยางมะตูมเนาะ จะเอาไปดองซีอิ๊วเจ้า อันนี้ก็แกะก่อนค่ะ ไข่นี่แกะยาก เดี๋ยวจะไปดองซีอิ๊ว พูกจะเป๋นอาหารมังสวิรัติเนาะ ก็เลยจะเอาไปตั้งโต๊ะพูกนะคะ อันนี้ไข่ตี้แกะแล้วเนาะ อันนี้ดองแล้วเจ้า อันนี้ใส่ซีอิ๊ว โซยาซอสของญี่ปุ่น ซอสของญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็น้ำผึ้ง กระเทียม เกลือ แล้วก็อะหยังนี่ ขิง เอาไปปั่นรวมกั๋น เอาไปปั่นรวมกั๋น ลูกพี่เป๋นคนทำน้ำดอง สมศรีเป๋นคนปอก <laughs> สไตล์เขา สไตล์เฮามันเหมือนกั๋นเนาะ ถ้าสมศรีดอง สมศรีก็จะเอาไปต้มก่อน อันนี้เขาบ่ต้ม เขาเอาไปปั่นเฉยๆ เอาไปปั่น เอาขิง เอากระเทียม แล้วก็ซอสญี่ปุ่นไปปั่นรวมกั๋น แล้วก็เอามาใส่เจ้า ใส่น้ำผึ้งตวย อันนี้อาหารวันนี้คือป๋า ลูกพี่เป๋นคนทำ ป๋านี่เดี๋ยวเอาไปอบเจ้า อาหารวันนี้ก็คือป๋าอบ วันนี้มันเป๋นอาหารทะเลเนาะ อันนี้อาหารบุฟเฟ่ต์เจ้า ก็ทำหลายอย่างก็บ่ได้ถ่ายเนาะ อันนี้คือหมูนะเนี่ย หมู เปิ้นอัดเป๋นแท่งอะ อันนี้ถั่วสลัดกับพริกหยวก อันนี้พาสต้าสลัด มะเขือยาวกับชีส บรอกโคลีสลัด กับถั่วลิสงคั่ว อันนี้บรอกโคลีดิบนะ มันได้ มันสุกนะเจ้า ดิบ ไก่ สีสันน่ากิ๋นมากกับข้าววันเนี้ย อันนี้กะหล่ำปลีตี้สมศรีหั่นตะวาหันก่อ กับถั่ว กับสับปะรด สลัด อันนี้ตับบดเจ้า ใผต้องก๋านแบบไหนก็ทักมาถามได้นะเจ้า แคปหน้าจอแล้วก็มาถาม อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำม่วงกับแครอท อันนี้ไข่สลัด อันนี้แครอท มะเขือเทศ มะเขือยาว แล้วก็สลัด เอามารวมกั๋น นี่แหละเจ้า อาหารวันนี้เนาะ เสร็จแล้วก็มาทำขนมปังทรงเครื่องไว้วันพูกนี้เจ้า อันนี้ใส่น้ำมัน ใส่แป้งข้าวโพด ใส่น้ำผึ้ง ใส่ไทม์ ใส่พาสลีย์ ใส่เครื่องเทศของฝรั่งอะ ใส่ลงไป <laughs> หลายอย่างบอกบ่ถูก ใส่น้ำผึ้งด้วยนะ แล้วก็ใส่ นั่นแหละ ก็ใส่แป้งลงไปเจ้า ใส่สะปะสะเปด บอกบ่ถูก <laughs> อันนี้เสร็จแล้ว เอาใส่ถาดไว้ อบวันพูกเจ้า เจ้า ขนมปังทรงเครื่องมันใส่หลายอย่างเนาะ ถ้าเป๋นคนไทยก็จะใส่พริก ใส่กระเทียมนี่เนาะ ใส่ได้เจ้า ใผจะใส่ที่ ใส่กับอันนี้ก็ได้ <laughs> เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็แจ้ตู้เย็นไว้ พูกนี้อบ เดี๋ยวพูกนี้เอามาหื้อผ่อเด้อ <laughs> เสร็จแล้วก็ อันนี้จะกลับบ้านละ มาผ่อลูกพี่ วันนี้ขอนินทาลูกพี่หน่อยเด้อเจ้า ลูกพี่แต่ละคนน่ะ เนาะ มันก็เหมือนกั๋น บ่ฮู้ว่าตี้ทำงานใผเป๋นจะอี้ ลูกพี่คนนี้ทำกับข้าวนะ เยียะพื้นบ่ฮู้ว่าเวลานางเอา <laughs> ถ้วยเอาจานวาง บ่ฮู้ว่านางเอาวางจะใด สมศรีก็บ่เข้าใจ๋นางเหมือนกั๋นน่ะ ตังนี้ก็เป๋นเต๋า บางเตื้อหันก็ มันอดบ่ได้น่ะเนาะ <laughs> อี่สมศรีอดบ่ได้ ก็เลยมาจ้วยนางค่ะ จริงๆ แล้ว โต๊ะใผโต๊ะมัน ต้องทำความสะอาดใผทำความสะอาดมัน พอหันแล้วมันอดบ่ได้เนี่ย เฮาก็อยู่ว่างๆ ก็เลยมาทำความสะอาดประจ๋ำมาสมศรี จ้วยนางเก็บ เวลานางทำกับข้าวเนี่ย นางจึงวางสะปะสะเปด บ่ฮู้ว่านางวางไว้เยียะหยัง นางต้องเจ็ดโต๊ะกำแล้ว <laughs> สมศรีหันแล้วก็อดบ่ได้ ก็เลยมาจ้วยนางเก็บ ถ้าสมศรีเนี่ย ถ้านี่ไหน ถ้าโต๊ะสกปรกนะ ทำเยียะกิ๋นได้ เยียะหยังบ่ได้ ต้องเก็บ ต้องกวาดก่อน บางเตื้อลูกพี่เบรกไว้ เฮามันเยียะหยังบ่ได้ ยืนเยียะหยังบ่ได้บ่ กั๋วมันสกปรกเลย สมศรีหันแล้วอดบ่ได้ วันนี้ขอนินทากำเนิก <laughs> เวลานางทำกับข้าวเยียะฟื้นน่ะ โต๊ะตี้นางทำกับข้าวอะ อะหยังตี้ใจ๊แล้วนางก็บ่เก็บนะ นางก็วางก๋องไว้หะ เป๋นเฮานี่จะเก็บหื้อมันแล้วๆ อย่างเนาะ มันจะได้บ่สกปรกนะ โต๊ะทำกับข้าวอย่างนี้นะ นางก็วางหะ ก็บ่เข้าใจ๋นางเหมือนกั๋น บางเตื้อสมศรีเดินผ่าน สมศรีลักเก็บก็มี นางก็จ่มนะ <laughs> ไปเก็บของฉัน ไปเก็บของฉัน <laughs> มันหันแล้วมันอดบ่ได้เนาะ <laughs> อันนี้เครื่องตัดเนื้อน่ะนะ ตัดชีสตัดเนื้อ สมศรีก็เลยล้าง ล้าง เก็บออกล้าง ใก้จะร้านปิดแล้วเนาะ เฮาก็เก็บ เก็บ เก็บ เก็บไปหื้อคนล้างจานล้าง ล้าง กลับบ้านใผบ้านมัน นี่จ้างไปชั่วโมงน่ะ อี่สมศรีไทยมันเป๋นจะอี้อะ บางคนฝรั่งบางคนเนี่ย โอ้ย ใจ๋เย็นจะต๋าย เขาใค่ได้ก้าชั่วโมง อี่สมศรีนี่บ่ได้ อยู่ว่างบ่ได้ ฟั่งเก็บ ฟั่งกลับบ้าน ทั้งๆ ตี้เปิ้นก็บ่ได้จ้างเป๋นวันนะ เปิ้นจ้างเป๋นชั่วโมงเนาะ ถ้าเฮาอยู่หมดยาวแหมน้อย เฮาก็ได้ก้าชั่วโมงเพิ่มแหมเนี่ย แต่เฮามันอดบ่ได้ไง ก็เลยต้องเก็บ เก็บ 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 แล้วกลับบ้านใผบ้านมัน คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้ว ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดต๋าม กรุณากดไลก์กดแชร์จิมเด้อ